สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง YouTube ของพ่อใหญ่แหมบ มื้อนี้สิพามาเลาะเบิง <laughs> มื้อนี้สิพามาเลาะเบิงสถานการณ์งานงิ้วซึ่งกำลังสิเกิดขึ้นวันที่หกถึงวันที่สิบเดือนนี้ครับ มาเบิงวันเถาว่ารถเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไปหลากหลายบ่ มาเบิงร้านค้านำเนาะพี่น้อง เขาเจ้าตั้งเต็มบ่ นี่ครับ งานงิ้วก็สิเริ่มขึ้นวันที่ หกถึงวันที่สิบธันวาคมนี้ ร้านค้าเพิ่นก็แบบว่า ตั้งเต็มเลยนะพี่น้องหม่องสามแยกโพนทองนี่เห็นบ่รถอิหยังก็เต็มไปเบิดเด้พี่น้อง อ่าร้านค้าสองข้างทาง สัญจรไปมา ทางเคยแบบว่ากว้างๆเนาะมันก็สิแคบๆลงจักหน้อยบาดนี้ <laughs> นี่ครับผมถ่ายเอาบรรยากาศ งานงิ้วโพนทองซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ แถบนี้ถ้าหากว่าเป็นกลางคืนเพิ่นสิปิดเลยเด้พี่น้อง บ่ให้รถสัญจรไปมา แต่ว่าตอนกลางวันยังแล่นไปมาได้อยู่ นี่ครับ กลางวันยังสัญจรไปมาได้อยู่ ร้านค้าเต็มถนนกันไปเลยครับ เบิ่งเกาลักเบิ่งกันนะพี่น้อง เอาถุงหนึ่งละ
อ่ะร้อยหนึ่ง
ร้อยเย่ร้อยเย่ นี่ครับบรรยากาศ แวะซื้อเกาลักครับพี่น้อง สองข้างทางนี่ครับเป็นร้านค้าเต็มไปเบิดเลยนะ กลางคืนคนหลายบ่ล่ะ
อะไรนะ
กลางคืนคนเริ่มเยอะหรือยัง
ยังครับเพิ่งไปเรียกเองครับ
ยัง ยังยังใช่ไหมครับครับ
ยัง
โอ้ผู้บ่าวมอเตอร์ไซค์บ้านเต็มอยู่ อ่า บรรยากาศสองข้างทาง งานงิ้วโพนทองซึ่งสิเริ่มขึ้นวันที่หกถึง สิบธันวาคมนี้แหละพี่น้อง ผมผ่านมาผมก็เลย ได้ เก็บเอาภาพต่างๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เต็มเนาะพี่น้องร้านค้าร้านขายก็ได้ อ่า ผู้ใดก็อยากมาเที่ยวเด้พี่น้องงานงิ้วโพนทองเป็นงานงิ้วที่แบบว่าใหญ่ คนนี่โอ้ยจักมาแต่ไสแต่ทางใดพี่น้องคนหลายอีหลีว่าซั่นเนาะ อ่านี่ครับหม้องสามแยกข้างหน้านี่ ยามมื้อแลงเพิ่นสิปิด หม้องนี้ทางที่ผมแล่นมานี่มาบ่ได้เด้อพี่น้องพุ่นต้องออกซ้ายพู้น แล่นเลาะพุ่นหม้องทางรถเพิ่นเลี้ยวมาพุ่นล่ะ แล่นเลาะไปพุ่นแล้วออกพี้ ถ้ามาแต่หนองพอกก็เลี้ยวซ้ายออกไปพุ่น <laughs> บ่สามารถสิผ่านผ่านใจกลางหม้องนี้ได้วันเถาะ ว่างหันมาแบบว่าให้เห็นสองข้างทางกันเลย บาดนี้ขากลับ ขากลับผมสิถ่ายเอาอ่าข้างทางให้เบิ่ง <laughs> บาดนี้ผมสิถ่ายเอาบรรยากาศข้างทางให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> ว่างหันให้เห็นเต็มๆทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวา นี่ครับ มุมนี้ เขาเจ้าก็สิปิดเลยบ่ให้รถแล่นไป ต้องเข้าพู้นเลี้ยวซ้ายไปทางพู้นทางอำเภอเสพู้นนะครับ ทางอำเภอเสทางเหลือทางพู้น นี่ครับ งานงิ้วโพนทองซึ่งสิเริ่มขึ้นวันที่หกถึงวันที่สิบธันวาคมที่สิฮอดนี้เนาะ ตอนนี้ผมสิเอาฝั่งนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งฝั่งศาลเจ้านะพี่น้อง ผมสิตอนนี้ผมสิเอาฝากฝั่งทางศาลเจ้าปู่ให้เบิ่งครับ นี่ครับพ่อค้าแม่ขายขายข้าวขายของเต็มไปเบิดเลยเด้พี่น้อง พุ่นครับข้างในพุ่นหอประชุมข้างในพุ่นพุ่นครับข้างใน นี่ครับ ของเต็มไปเบิดเลยอ้าวผู้ใดมีโอกาสผ่านไปผ่านมาครับแล้วเวียกแล้วการแล้วงานอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเด้อพี่น้อง มีห้ามื้อตัว วันที่หกถึงวันที่สิบครับมามื้อใดก็ได้หมอลำมีแต่คณะใหญ่ๆ เอารถป่านนี้ ผมก็สิเลี้ยวขวาตัวบาดนี้ เลี้ยวขวาขึ้นทาง โอ้ยเบิ่งรถบ่น้อคนสวยเอ้ย โอ้ยเนาะ นี่ครับ ถนนหนทางก็สิคับแคบเด้อพี่น้องในช่วงนี้ช่วง เทศกาล ช่วงอ่างานงิ้ว วันที่หกถึงวันที่สิบ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ข้างศาลเจ้าปู่กุดเป่งครับพี่น้อง รถลาก็จอดกันเซยรวยเซยลาอยู่นี่ขนาดยามกลางเว็นนี่นี่พี่น้อง อืม นี่บรรยากาศข้างทาง <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อ้าวผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวงานงิ้วโพนทองเด้อพี่น้องเริ่มวันที่หกถึงวันที่สิบธันวาคมนี้แล้วล่ะเนาะพ่อใหญ่แหมบก็สิมาซุมื้อคือกันเด้ <laughs> เออมื้อนี้ได้ถ่ายเอาบรรยากาศข้างข้างทางบ่ได้เอาแบบว่าตรงๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลย นี่ครับ ทาง อ้าว ให้พี่น้องได้เบิ่งกันซั้นดอก <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งข้างทาง สำหรับคลิปนี้ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณมากๆด้วยก็แล้วกันสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube พ่อใหญ่แหมบ JO ทู Official คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย